รถที่เราจะเดินทางมาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันบนรถเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกาญจนบุรี และนี่ก็คือตลาดโรงเกลือท่าล้อจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆ การสัญจรลำบากหน่อยนะครับช่วงนี้กำลังทำถนนอยู่นะครับ ขับขี่ระมัดระวังนะครับเพื่อนๆ ถนนที่เพื่อนๆเห็นอยู่คือมุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐมนะครับไปจังหวัดราชบุรีได้2เส้นทางนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นวัดท่าล้อนะครับที่มีหาดทรายน้ำจืดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทางนี้ก็จะไปตัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทางนี้ก็จะไปทางเส้นนครปฐมได้นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านในกันเลยนะครับไปกัน ไปเดินกันที่ช่องแรกกันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่ตลาดโรงเกลือท่าล้อจังหวัด กาญจนบุรีเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมสินค้าด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ไปกัน ครับอันนี้จะเป็นซอยแรกนะครับเพื่อนๆ ซอยแรกก็จะมีของจิปาถะจะเป็นของพวกกางเต็นท์พวกเปนะครับผ้าใบนะครับเก้าอี้ ถ้าตรงช่วงไหนมี ดนตรีผมขอตัดไปนะครับเพื่อนๆข้างในก็จะมีเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าหลากหลายนะครับเพื่อนๆผ้าม่านนะครับเพื่อนๆ สีสันสวยงามเลย ก็จะมีร้านรองเท้านะครับเพื่อน แล้วก็มีห้องน้ำนะครับเพื่อน มีรองเท้าต่างๆนะครับ เพื่อนๆรับชมไปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นซอยแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปซอยถัดไปครับไปกัน อันนี้ก็จะเป็นซอยที่2นะครับซอยที่2ก็จะคล้ายๆกันก็จะมีพวกกางเกง มีรองเท้า คู่ละ60 บาทเองนะครับเป็นรองเท้ามือสองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีเสื้อผ้าอันนี้เสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะครับเสื้อผ้าเด็กก็มีนะครับเพื่อนๆ ราคาตัวละ100 บาท ชุดกีฬาก็มีนะครับชุดละ130นะครับ150 130ครับราคาประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนอยากเข้าห้องน้ำก็มีห้องน้ำนะครับไปตามป้ายได้เลยนะครับ จะมีเสื้อผ้าประมาณนี้ก็จะมีรองเท้าสวยๆงามๆรองเท้าแฟชั่นนะครับ ก็รองเท้าแฟชั่นก็ราคาเริ่มต้นที่50 บาทก็มีนะครับเพื่อนๆ รองเท้าเด็กๆมีเข็มขัดนะครับเพื่อนๆ ซอย2นะครับซอย2ก็จะตรงข้ามกับซอย1เมื่อกี้นะครับก็มีผ้าม่านสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆไว้ตกแต่งห้องได้ ก็ส่วนมากก็จะมีเสื้อผ้านะครับมีเสื้อผ้าทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เด็กนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นซอยที่3นะครับเพื่อนก็จะมีสินค้า ถ้วยชามปิ่นโตโต๊ะเก้าอี้นะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าเหมือนเดิมครับมันจะมีพวกสินค้าโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับเพื่อน มันมีรองเท้า แต่ข้างหน้านี่มีเสื้อผ้าเด็กนะครับ4ตัว100นะครับกางเกงตัวละ50แล้วก็จะมีของเล่นของเด็กๆนะครับเพื่อน ทุกคนใครเคยมามั่งครับ ถ้าผมอยู่บ้านใกล้ๆน่าจะ มาบ่อยมากแล้วก็อาจจะเสียตังค์เยอะมากนะครับเพราะที่นี่สินค้าขายเป็นแบบขายปลีกขายส่งก็มีนะครับ ก็มีนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นที่ราคา50 บาท70 บาท100 บาท มีแว่นสายตามีแว่นกรองแสงนะครับแว่นกันแดดนะครับเพื่อนๆมีเยอะๆให้เลือกเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ซอยที่3นะครับซอย3ก็จะมีเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับสองข้างทางแล้วก็จะมีผ้าม่านเหมือนกันนะครับผ้าม่านสวยๆเลย ชุดกีฬาชุดละ80นะครับ อันนี้ก็เป็นซอยที่4นะครับเพื่อนๆ มีทั้งหมด4ซอยนะครับแล้วก็มีซอยด้านนอกจะเป็นซอยร้านอาหารนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีเสื้อผ้า เยอะแยะเลยนะครับ เสื้อผ้าแฟชั่นทั้งนั้นเลยนะครับคล้ายๆกับตลาดนัดเลยแต่เยอะกว่าแล้วก็ถูกกว่านะครับเพื่อน เพื่อนแล้วนี่ก็ชื่อตลาดที่แท้จริงนะครับไม่ใช่ตลาดโรงเกลือนะครับเป็นตลาดท่าล้อไนท์บาซ่านะครับ ด้านนอกนะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับเป็นโซนร้านอาหารอยู่ด้านนอกนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวหิวครับมาที่นี่มีของใช้แล้วก็มีของกินครับ ก็ตลอดแนวยาวไปถึงนู่นเลยครับทางซ้ายมือแล้วก็ ทางขวามือนะครับมี2แนวเลยครับ ไม่ต้องกลัวอดครับ เดินได้ทั้งวันเลยครับ ก็นอกจาก3ซอยด้านในนะครับก็ยังมีซอยด้านนอกนะครับจะเป็น พวกร้านดอกไม้ร้านอาหารร้านกาแฟชานะครับเพื่อนๆได้รับประทานตรงลานจอดรถด้านในนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆแวะมาก็แวะมาได้นะครับมีนวดแผนไทยด้วยนะครับนวดเท้ามีนวดน้ำมันนวดประคบนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนว่างๆแวะมาได้นะครับ ตลาด โรงเกลือท่าล้อนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับของสองข้างทางเยอะไหมครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้อะไรก็มาเดินดูได้นะครับของเยอะมากครับต้องมาเดินดูเองครับ ก็ เยอะมากไม่รู้จะซื้ออะไรดีครับวันนี้ ได้แว่นตามาหนึ่งอันครับ ได้แว่นตากันแดดมาหนึ่งอันครับ แล้วเราก็เดินออกมาทะลุตรงถนนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอา รถส่วนตัวมาก็สามารถจอดด้านนอกได้นะครับ มีลานจอดรถหรือว่าเพื่อนๆมารถประจำทางก็สามารถขึ้นรถได้จากถนนหน้าวัดท่าล้อเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ วิวทำด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามวัดบ้านทองเลยครับ หรือว่าวัดท่าล้อนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อนตลาดโรงเกลือกาญจนบุรีนะครับ อยู่ก่อนถึงไฟแดงนะครับ ครับก็พาเพื่อนๆไปเดินชมตลาดโรงเกลือท่าล้อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ มีของมากมายเลยนะครับ มีตลาดมีทั้งหมด 3 ซอยนะครับ และซอยด้านนอกจะเป็นร้านอาหารนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีซอยด้านหลังที่จะเป็นตรงที่จอดรถครับ ก็จะมีพวกดอกไม้มีกระเป๋านะครับ ให้เพื่อนๆได้จับจ่าย ซื้อของกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ของให้มาเดินดูนะครับเป็นของสินค้ามากมายเลยนะครับ มีทุกประเภทเลยนะครับ เพื่อนๆก็ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะครับ ตลาดโรงเกลือนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ตลาดท่าล้อครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย และของที่ได้วันนี้ก็คือได้แว่นกันแดด1อันนะครับ แล้วก็นาฬิกา ไม่ใช่นาฬิกานะครับ เป็นรองเท้า1คู่ครับ เพื่อนๆมาซื้อกันได้นะครับ มาโดนกันได้เลยครับ ตลาดโรงเกลือท่าล้อจังหวัดกาญจนบุรีครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายกาญจนบุรี